สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พ้อกันตอนบ่ายพี่น้อง มื้อนี้ออกมาสวยแหน่จักหน่อย หาปลาไปป่นแลงกันพี่น้องเอ้ย หาได้จักตัวสองตัว เข้าหมายเก่าครับนี่ เป็นตามีปลาอยู่เด้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง เว้าหลายมันยายห่าง ติดตามกันครับ เอา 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 อย่าหลุดนะ <laughs> ปลาค่อน้อย โอ้ โอ้ย ก็จะหลุดเลย โอ้ย มันจะลงเอาพี่น้อง โอ้ย อย่าหลุดเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอา คาตอนี่พี่น้อง ก็ยังลุกสิหลุดอีกละ ลูกดอก บ่หลุดเลย โอ้ย บ่หลุดดอก ดึงก็บ่ดึงเลย เสียวย่านมันหลุดอะ บ่หลุด บ่หลุด นี่ โอ้ เข้าแก้มเลย ฮะ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิลงเลยเด้นี่ สิไปหาอุ้มไม้นั่งเลยครับ เอ้า อ่ะ ขออนุญาตลงก่อนครับ จังได๋บุ เดี๋ยวสิไปหมุนอุ้มดอก อ่ะ แต้มเดียวลงเลยเด้อพี่น้อง ง่ายอุ้มเลยครับ ใส่ง่ายอยู่เด้อ ใส่สวยๆ อยู่ครับ หาแนวห้อยก่อน มาพี่น้องไป เขาไม่ซ้ำคำครับ เพื่อได้ยิงจากตัว ปาดไป โอ้วันจบผมสักพี่น้องเลย ปาด ขึ้นมัน ปื๊ดว่าจบผมประดูประคอบุญ ปะ มันประดูคือประคอเนาะปะ โอ้งานยังตกมัน เดี๋ยวหลุดพ้นกันพี่น้อง ห่วย กำลังสิบอกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ปลาขึ้น เอาครับพี่น้องยิ่งเดียวครับโอ้ทายบ่ทัน คือรุดแต่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห เปิดกล้องบ่ทันเลยเด้อพี่น้อง แต่แตงหมองยังมาเลยเดียวอยู่ โอ้ บริช็อตยิ่งเด้อพี่น้องเลย มันประดูคือประคอบุญ ประดูแล้ว ของแล้ว นางว่าเด็ก กำลังดึงงาเนี่ย กำลังจ่อปองงาใหม่ขอรอกเลย ว่ามันปังซะเด้ เดี๋ยวพี่น้องสิได้ลงไปเอาแล้วครับลงไปนี่แล้วเดี๋ยวมึง เดี๋ยวพาลงไปเอาครับ ไปพี่น้องเขาไปหล้มบ่ละนี่โอ้โห ไม่ น้ำเข้าเปะอีกนะครับ โอ้ย มาผู้เดียวเด้อมันเป็นที่เด้อ โอ้ยโอ้ย ผ่านเต่าเอ้ยสักเดเนาะผ่านเต่าเนาะ น้ำลึกไปเลย น้ำก็เปียดิ ของเอียงนี่ อย่าว่าเถอะเว้ย อยู่ใช่ละป่า โอ้ยยังอยู่บังดีเลยพี่น้องเลย ขึ้นมา คนเห็ดหมองนั่งอยู่เนาะ ขึ้นเรื่อยรีป่าตัวนี้ อยู่ทางไหนกันแท้ โอ้เลิกเติบพี่น้อง เพียอยู่ท้องพี่พี่น้องเอ้ย เป็นเถิบโอ้ย ความสิอยู่ตื่นๆบ่แม่นเด้อนี่ ฟันอย่างเดียว นี่เสียกพี่น้อง พาอยู่ใส่บ้านเห็นตัว เปียกแล้ว โอ้ไม่ตัวนี้ แมม อยู่ในปานไหนดอกพัด มันเป็นเถือบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขาต่อๆมาก่อน เดี๋ยวมันตื่น โอ้ย โอ้ยสิได้มุดแล้ววะพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอ้ ถึงบ่เนี่ย ปลาสิหลุดซะแล้ววะ เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตมุดจังหวัดครับ ได้แล้วครับพี่น้อง เป็นปลาคอครับ ว่ามันปลาดูปลาคอ ใส่เสียก จัดเสียก โอ้ยอย่า ดิ้นให้อย่าดิ้นให้ ใส่มีดข่อย โอ้ย ปลาคอพี่น้องปลาคอ นี่ครับโตนะ โอ้ ของบ่เสีย โอ้หำเปียกตอนแรกนะเด้อ เออชนละมุนเนี่ย เจ้าเกี่ยวไว้ใส่เนี่ยละวะ ขอเกี่ยวออกก่อน เดี๋ยวมันจะสาวขึ้นบ่ได้ หนาวเลยพี่น้องครับ มึงเสียมาสองสั้นกันยังสิเย็นอยู่ดิ ปองสวะหน่อยๆพี่น้อง แม่ม เฮ้ย เกือบ มีด ใช่ละ ชลมุนเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวครับไป ออกไปข้างนอกก่อน ฮะเดี๋ยวขอขนของออกข้างนอกก่อนเด้อพี่น้อง ฮะเอาครับพี่น้อง มุนเอเลยว่ะโอ้ ไล่ตาเด็ด โอ้ใส่จะโล่เท่าไหร่บุนี่โล่กลัวนี่นะพี่น้อง แต้มที่สองครับนี่แต้มที่แรก ยิ่งแต่อันนั้นที่แรก โอ้ย ปาดโอ้ปาดเงาของตัวนี้ปาดเสียง เออ ทางใต้เป็นเถิบพี่น้อง หม่องเขาของอยู่นะ เป็นเถิบครับ นี่ก็แขนอยู่หรอก เดี๋ยว ลองเทียบ เอาแขนเทียบนะ โอ้ นี่ก็แขนหลายเติบอยู่ โล 5 คือบ่หลุดหรอกพี่น้อง ช็อตยิงบ่ได้เดียว เกือบข้ามตัวนี้ไหม เนี่ย โอ้ เกือบข้ามพี่น้องเอ้ย ทะลุนะ ได้สองแต้มครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปชั่งให้เบิ่งอยู่บ้านครับ กาบ่ถืกคือกัน ค่ำแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าบ้านแล้ว เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิเอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปชั่งให้เบิ่งอยู่ท้ายคลิปอยู่ดอกครับ ปลาตัวนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านสิไปชั่งให้เบิ่งดอกครับ มันค่ำแล้ว ได้สองแต้มแล้วมื้อนี้ ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับ ไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ ขึ้นเร็วครับ ปลาค่อ ไป เข้าบ้านครับ